โดยพิธีกรรมภายในงานนะครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตรนะครับพร้อมทั้งสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นจึงเป็นพิธีมุทิตาสการะหลวงพ่อธัมมชโยเนื่องในวันธรรมชัย เสร็จจากนั้นนะครับคณะท่านเจ้าภาพประธานบุญพิธีได้ถวายดอกไม้สักการะหลวงพ่อ โดยท่านประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรถนอมศรีเดวิส กัลยาณมิตรรัตนาสุขยิ้มน้อย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้อัญเชิญดอกไม้สักการะหน้ารูปภาพของหลวงพ่อธัมมชโย นอกจากนี้ภายในงานครับยังได้มีพิธีถวายประทีปธรรมชัยโดยประธานบุญพิธีครับคือครอบครัวลีพัฒนาพันธ์ จากนั้นคณะท่านประธานเอกประธานรองได้มีโอกาสนะครับจุดประทีปธรรมชัยถวายเป็นพุทธบูชา ก่อนที่ทุกท่านจะปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสนะครับพร้อมทั้งประกอบพิธีทอดผ้าป่าธรรมชัยเนื่องในวันธรรมชัย ประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนาพันธ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลานเภสัชนะครับหรือยารักษาโรคพิธีกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมกล่าวคำถวายข้าวสารอาหารแห้งและพิธีถวายอุปกรณ์ทางการแพทย์ จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพครับได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพร้อมทั้งคิลานเภสัชแล้วก็รวมไปถึงปัจจัยร่วมบุญต่างๆในโครงการต่างๆของทางวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลนะครับแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญนะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับสาธุครับ